สองเจ็ดห้า สองร้อยเจ็ดสิบห้าเลเวลทุกคนโอ้โหผมว่านั่นเลเวลน่าจะตันเลยตีตัวเดียวอะ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมอัพ ความไวไปที่ ร้อยห้าสิบพอ ที่เหลือผมจะลงหนึ่งแสน คิดว่าถึงปะโดน โอ้เลเวลตันเลยครับผมนี่ก็ damage ประมาณนี้นะผม แปดหมื่นเก้าเลือดผมเอาสิบล้านพอนะ แต่จริงๆแม่งไม่พอหรอก ผมไม่กล้าว่ะ ผมกลัวโดนตีทีเดียวตายอะทุกคน โอ้แต่แบบสลบอย่างไวอะ แต่ก็แรงนะแต่เดี๋ยวเราโฉบตีก่อน มันก็แรงอะแต่มันแบบ ดูดิแป๊บเดียวก็ตายแล้ว โดโด โอเคตายครับ โฉบตีมันแรงมากเลยนะทุกคน เหมือนผมจะเห็นสกอร์เปียนว่ะ สกอร์เปียนพิษ โอเคปะตอนนี้เราก็มีตัว damage แล้ว เราลองไปดูซิว่าอุ้ยตอนนั้นมีอะไร แมกมาซอหรอ เฮ้ย Alpha Griffin Alpha Griffin เลเวลพันเจ็ด พวกอัลฟาเนี่ยทำไมมันเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อัลฟากับอะไรอ่ะอุ้ยดูดิอุ้ย อะไรอ่ะ คืออะไรครับ อัลฟามีพลังด้วยว่ะทุกคน แต่ตรงนั้นเป็นธาตุไฟ โอ้ตรงนี้กิฟฟินเยอะมาก โอ้ my god เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเจอกิฟฟินอีกตัวหนึ่งเวลสองพันนะ เฮ้ย ตัวนี้เป็นรังกิฟฟินหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ตรงนี้มีแบบ Seeker อัลฟา แล้วไอตัวธาตุไฟไปไหนแล้วอะอย่าบอกนะว่า ไอเจ้าอัลฟาตีตายไปแล้ว นี่ไงนี่ไงใช่ไหมไม่ใช่ไอตัวนี้ นี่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 เจอแล้วเจอแล้ว อู้สลบบอกเลยสลบ นี่ สลบอีกตัวหนึ่ง <laughs> บอกเลยนะครับว่า จังหวะนี้ถ้าผมจะจับตัวอะไรนะครับผมยังไงก็จับได้แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวอัลฟานี่มันแบบ ผมต้องใช้ golden หรอ แล้วผมจะหามาจากไหนอะไอ เขาเรียกว่าอะไรนะไอเจ้าโดโด้อะโดโด้สีทองอะทุกคนเคยเห็นไหมครับ นี่เออผมมีเนื้อน่องพอดีนะครับทุกคนแล้วเราจับไปด้วยเลยนะครับธาตุไฟ เลเวลพันสามเองแต่เลเวลน้อยมากเลย เนี่ยโอ้ยสามารถอีโวไกลเป็น อัลฟาได้เหรอ เดี๋ยวธาตุไฟเนี่ยนะ เฮ้ย เจ๋ง เจ๋งเลย โอเค เราปล่อยมันไว้ก่อนแล้วกันนะครับผม ป่ะ เราไปดูดิว่า เราจะตีพวกกิกาโน่เข้าหรือเปล่านะครับ โอ้ มีตัวอะไรที่น่าตีบ้าง อุ้ย บัตรไวเวิร์นอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย บัตรเก็บเราตี ตีครับผมตายห่าไปหนึ่ง โอ้ย มันไม่ เอาตัวนี้สลบ <laughs> มัน not tame ด้วยนะโดน เดี๋ยวนะ เฮ้ย มันวางไข่ ทุกคนมันวางไข่ ใช่ไหม ได้นมครับผม แล้วก็ ไข่ โอ้ย เว้ย บัตร ไอ้ตัวนี้ตัวพ่อมัน นี่แน่ สลบไหม เฮ้ย โอ้โห มังกรมาเยอะจังวะ เฮ้ย โอ้ my god แม่งมา มาทั้งฝูงเลยเหรอ ฮะ มาทั้งฝูงเลยหรือไง สลบหมดอ่ะ บอกเลย ยังไงก็สู้กิฟฟินข้าไม่ได้หรอก นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ คือถ้าเป็นตัวเมียเนี่ย คือมันได้นมด้วยนะทุกคน เราต้องโฉบตีฮะ นี่แน่ โอ้โห part นี้คือคุ้มมากเลยนะทุกคน จับได้แบบว่าทั้งกิฟฟินไฟแล้วก็พี่เต้พิษนะครับ แล้วเรายังจะได้ไข่มังกรมาอีกนะทุกคนนะ โอ้ my god โอเคตายละ ตอนนี้ตีธรรมดาได้อยู่ ไอ้พวกนี้มันเป็นแบบบัตรคิตตันนะครับ โอเคตายครับผม ได้นี้มาด้วยไม่รู้ว่าไว้ทำอะไร ดูดิใคร เลเวล สามพัน ด้วยทุกคน โอ้ my god บอกเลยว่าน่าจะ น่าจะตีแรงน่าดูเลยเนี่ยผม โอ้เลเวล สามพัน นี่ ไอ้พวกไอ้นี่มันคืออะไร ซอมบี้ไฟไวเวิร์นเหรอ เดี๋ยวเราดูดิว่ามันมัน drop นมปะ มันไม่ drop อะไรเลยทุกคน ตีไปก่อน ตีเล่นๆไปก่อนแล้วกัน เนี่ยถ้าตีธรรมดาเนี่ยมันแค่นี้เองหกหมื่นนะทุกคน แต่ถ้าแบบว่าเราโฉบตีอะนะ มันแบบ แรง เป็นแสนอยู่อะถ้าเราตีอะ ดูดิ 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 นี่ เฮ้ย เฮ้ย โฉบยาก มันโฉบยาก แสนกว่าครับถ้าโฉบตีโอเคตายครับ โอเคเดี๋ยวเราจะเก็บให้หมดตอนนี้ คริสตันเหรอ โอเคตายหมดละ โอ้ผมก็นึกว่ามันจะทำอะไรกันที่แท้มันมาวางไข่นั่นเอง เลือด เก้า เอ็ม ตัวนี้ไม่น่าไม่น่าไหวนะเพราะว่าเราตีแบบ แค่ระดับแสนเองถ้าแบบว่าเลือดสัก หนึ่ง เอ็ม สอง เอ็ม อะไรเงี้ยไหวอยู่ครับผม แต่ค่อนข้างจะตีแรงผมบอกเลยว่า ไม่น่าวัดนะ น่าจะเอาแบบว่าตัว ที่เป็นเขาเรียกว่าอะไร ตัวที่แบบว่าถึกๆจริงๆอะไปวัดอะเออก็ได้อยู่นะครับทุกคน ตอนนี้เป็นดินแดนแห่งน้ำแข็งนะครับซึ่งข้างหน้าผมเจอยูไทแรนัสนะครับทุกคน นี่ ผมอยากได้แม็กเขาเรียกว่าอะไรนะเฮ้ยเฮ้ยมีปลาหมึกด้วยทุกคนดูดิ คืออะไรอ่ะ ไม่สนใจครับผม แมกนากาเมียเหรอ มันเป็นมังกรที่มันบินได้อ่ะผมชอบมากเลยอ่ะ มังกรที่มันเป็นติดจรวดอ่ะ ซึ่งมันจะมีเฉพาะแค่ใน ดินแดนน้ำแข็งหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ในนี้ผมก็อยู่ในดินแดนน้ำแข็งเดี๋ยวเราไปเทือกเขาตรงนู้นดีกว่า เพื่อมันจะมีอะไรบ้างนี่แล้วก็บินพบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไฟ เฮ้ย มันจะวางไข่อีกแล้วทุกคน ใช่ไหม หรือว่าถ้าแบบว่าเราตีมันสลบมันถึงจะวางไข่วะใช่ปะอันนี้ผมผมผมไม่รู้นะ ตายหมดอะ ตีแล้วมันสะท้อน damage ด้วยวะทุกคน ใช่ไหม อุ้ยตัวอะไรอะอ๋อไอตัวนี้ ไม่ใช่วะทุกคนไม่ใช่วางไข่เว้ย มันไม่เกี่ยวเลยนี่หว่า งั้นข้าขอนมเจ้าหน่อยแล้วกันนะครับข้าจะเอาไปเลี้ยง ลูกไดโนเสาร์ลูกเจ้ามังกร ตรงนี้ไม่น่ามีอะไรแล้วนะทุกคนนะ และตรงนี้อากาศค่อนข้างหนาวเฮ้ยโอ้ my god สามสิบเก้า เอ็ม เป็นอินโดเมนัสธาตุสายฟ้าด้วยนะทุกคน ผมว่าอยากเจอแมกนากาเมียนะไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่านะผมขอบินหาสักครู่นะผม เฮ้ยสโนดัตตัวอะไรอ่ะ โอ้ มังกร มังกร ก้อนน้ำแข็งเหรอ โอ้ my god โอ้ my god ตรงนี้มันอะไรกันแน่เนี่ยมันคืออะไรกันอะ โอ้ โอ้แล้วตรงนี้มีโดโดเล็กซี่ด้วยครับทุกคน โอ้อะไรวะเนี่ย อัลฟาวูฟ โอ้โห ดินแดนอันตรายนี่นา เดี๋ยวผมขอตรงไปอีกหน่อยนึง ใช่ไหม ไม่ใช่มันเป็น โดโดเล็กซี่นี่ก็น่าจับนะทุกคน แต่มันตีเบาว่ะแล้วก็เลเวลน้อยด้วยเลเวลแค่สามร้อยยี่สิบเอง เฮ้ย โอ้ฟโน ไทแรโนซอรัสนี่อันนี้คือแบบว่าเป็นเวอร์ชั่นเก่าเลยนี่ใช่ไหม ไทแรโนซอรัสทีเล็กนะครับ เฮ้ยเจอมังกรเจอไอเวิร์นเจอไอเวิร์น นี่เอาตายห่าเลยโอ้ จะเอานมซะหน่อย โอ้ตรงนี้มีกิกาโน่ อ่ะตรงนี้พอสู้โอ้ยสู้ไม่ได้นี่หว่านึกว่าเลือดสามแสน ที่ไหนได้เลือดสามร้อยเอ็มครับทุกคนสู้ไม่ได้สู้ไม่ไหวครับ นี่อยู่ไทยอยู่ไทย โอเคเหมือนว่าเราจะไม่เจอนะ หรือว่ามันไม่มีกันแน่นะไอ้มอดเนี่ย เห็นลางๆนี่เป็นอะไรอะลาเวนเจอร์หรอไม่เอาไม่เอาไอ้เจ้าหมาในผมจะไม่จับมันแล้วครับทุกคน มันไม่รู้ทำประโยชน์อะไรไม่ได้เลยครับเว้ย ลิง เจอลิงโหดว่ะ ทุกคนมองเห็นปะเวลาแบบเวลาผมมาดินแดนหิมะอะไรเงี้ย พื้นมันขาวเกินไปเนาะ เฮ้ยกอริลล่ากอริลล่า นี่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  ไทยแลนด์ไทยแลนด์ หาไม่เจอชัวร์เลยทุกคน เฮ้ยเจอแล้ว เอ้า แมกนากาเมียครับทุกคน เลเวลพันหกเนี่ย ผมว่ามันจะตายนะในไม่ช้านะ มันไปไหนแล้วอะ โอ้โอ้ผมเจอแล้วผมเจอแล้วผมอยากจับผมจะเอาจะเอาผมจะเอา เออสลบว้าว ผมจะเอาผมจะเอาผมอยากได้ผมชอบผมชอบ ไม่มีตัวอะไรมานะ ไม่มีครับเอ้ยผมอยากได้ผมชอบ โอเคหกอันเต็มครับทุกคนเดี๋ยวเราเฝ้าเลยเดี๋ยวเราเฝ้าเลยผมชอบผมชอบผมอยากได้ผมอยากได้เอ้ยฟื้นแล้วเอามาขับเล่นโอ้เลือดหนึ่งเอ็มเลยโอ้ตี ตีเป็นหมื่นทุกคนผมว่าโอ้ยดู โอ้ยบอกเลยว่าตีแรงมาก มากๆอ่ะผมเจอแล้วผมได้แล้วผมได้แล้ว คือ เฮ้ยดีใจดีใจเหมือนแบบว่าเด็กได้ของเล่นใหม่เลยว่ะทุกคน เฮ้ยผมว่าโอ้โหผมไม่คิดว่ามันจะเจอง่ายขนาดนี้เว้ยแล้วคือดูดิเฮ้ยมีอีกแล้วเนี่ย โอ้ แต่ทำไมมันตีเบาจังวะ เฮ้ยอย่าไปตีกับเจ้าโดโด้ นี่ สลบสลบ เอ้าเวรกรรม ตายเลยโอ้ my god เลเวลเยอะของเรามันเลเวลเท่าไหร่วะ สองพันสี่ของเราน่าจะเลเวลเลเวลเยอะปะไม่รู้ถ้าจำไม่ผิดนะ อืมเฮ้ยดูดิแต่ถ้าแบบว่าตีกับ ที่มัน tier สูงๆแล้วอะมัน มันไอ้นี่มากเลยนะ อ่ะถ้าตีกับ tier สูงๆคือมัน ดูดิ ค่าสลบมันทำยากมากเลย อุ้ยเชี่ยอะไรวะเนี่ยโอ้มาก่อนมาก่อนมาก่อน แต่เราก็ตีฟรีอยู่เพราะว่าเราบินได้ <laughs> โคตรขี้โกง โคตรขี้โกง เฮ้ยมันก็ตีไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นี่มา ตัวได้อยู่ครับ โดโดเล็กซี่ด้วย part นี้เราจะจับให้หมดเลยหรือไง <laughs> จับให้หมดฟาร์มเลยหรือไง โอ้ยเดี๋ยวไปก่อนดีกว่าทุกคน เราพอจะจับได้อยู่นะ เดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนตอนนี้คือเราได้สิ่งที่เราต้องการแล้วฮะทุกคนโอเคทุกคนตอนนี้เราก็ได้สิ่งที่เราต้องการเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนอะผม ดูดิโอ้โหไดโนเสาร์เราเต็มบ้านเริ่มเต็มบ้านเดี๋ยวผมจะต้องเก็บไดโนเสาร์บ้างนะครับโอเค มา ตัวที่หนึ่งเลยเนี่ย อือหือมานากาเมีย โอ้ my god ลูกรักเลยผมจะยกให้เป็นลูกรักเลยผมแบบ ผมโคตรชอบอะครับทุกคนเอ้ยแล้วอีกตัวหนึ่งอะเดี๋ยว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 ผมลืมไปว่าผมจับเจ้ากิฟฟินไฟไว้นี่หว่าใช่ไหม นี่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 เจอเจอแล้วเจอแล้ว นี่เป็นไงล่ะ กิฟฟินไฟก็สามารถกลายร่างเป็นอัลฟาได้ด้วยนะทุกคนแต่มันต้องใช้ยูมิ มิคลิกอะไรไม่รู้ช่างมัน <laughs> ปัง มานากาเมียก็ไม่สามารถเป็นอะไรได้แต่คือ damage กับค่า status การอัพเนี่ยดีมากเลยนะครับ ก็เลือดไม่ถึง M แต่ถ้าอัพแบบ อ่ะเนี่ย ก็คือ ห้า เอ็ม แล้วตอนเนี้ย คือดีบอกเลยว่าดีมาก แล้ว stat ขึ้นค่อนข้างดีนะครับโอเค ก็สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วครับทุกคนก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะผม โอเคครับทุกคนก็สำหรับวันนี้จบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมก็ part หน้าจะมีอะไรก็อย่าลืมติดตามกับผมคนนี้ด้วยนะครับผมก็วันนี้โหได้ไดโนเสาร์มาแบบเยอะเลยแต่ว่าตัวที่ผมชอบแล้วก็ทำค่าสลบได้นะครับเดี๋ยว part หน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาเจ้าแมกนากาเมียนะครับไปเล่นกันนะบอกเลยว่ามันมากๆนะครับผมและเป็นตัวที่ผมชอบไม่รู้ว่าจะพูดชอบอีกกี่ครั้งครับแต่ชอบจริงๆเออก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับว่าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมบอกเลยว่า part หน้ามันแน่นอนก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนบ๊ายบายยาฮู